อุ๊ยยังไงเพชรจ้าสาวสวยคนนี้ฝ่ายชายโพสต์ชวนคิดเปิดตัวหรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อลูกหนึ่งที่หล่อเป๊ะเท่มากๆสำหรับดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยวัย สี่สิบสี่ ปี หลังจากที่โสดก็ถูกจับตามองเรื่องรักครั้งใหม่ที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เจ้าตัวยอมรับแล้วว่ามีคนคุยสาวใหม่แล้วแต่ยังไม่มีการโพสต์ภาพเปิดตัวให้รู้ว่าเป็นใคร ล่าสุดหนุ่มเพชรจ้าโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว แอท ดีเจเพชรจ้าเผยภาพตัวเองนั่งอยู่บนรถ พร้อมข้อความระบุสั้นๆว่า ได้เวลา สตอรี่ถัดไปเป็นภาพคู่กับสาวสวยคนหนึ่งแต่เห็นแค่ครึ่งหน้า จนหลายคนเริ่มสงสัยและตั้งคำถามว่า คนนี้ใช่สาวคนใหม่ที่กำลังคุยกันหรือไม่ ที่โพสต์บอกว่าได้เวลาก็คือหมายถึงได้เวลาเปิดตัวหรือไม่ อย่างไรงานนี้ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งจากหนุ่มเพชรจ้ากันนะคะ ว่าสาวข้างกายคนสวยคนนี้คือใคร